ตลาดเก๋งเล็ก เดือดขั้นสุด Toyota Yaris Ativ สะดุดขาตัวเอง เปิดโอกาสทองให้คู่แข่ง เตรียมโกยยอดขายกันได้เลย
เอส ไอ เอ ตอบแทนลูกค้าสมาชิก พาเที่ยวมัลดีฟส์มูลค่ากว่า สาม ล้านบาท กับทริปท่องเที่ยวมัลดีฟส์สุด Exclusive สุขสนุกสดชื่นกับธรรมชาติ กินไม่อั้นพร้อมกิจกรรมอีกมากมาย เช่น กิจกรรมดำน้ำชมธรรมชาติใต้ท้องทะเล และชมปลากระเบน กับกิจกรรม Manta Snorkeling ดูความสวยงามใต้ท้องทะเล ผ่านเรือท้องกระจกกับกิจกรรม Semi Submarine และกิจกรรม Sunset Cruise ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตก สุดโรแมนติก อีกทั้งยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอื่นๆ อีกมากมาย สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิมกับทริปสะสมแต้ม member ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พาลูกค้าเที่ยวทั้งยุโรป เอเชีย และภายในประเทศไทย รายละเอียดการสะสมแต้มตามข้อมูลที่ขึ้นข้างต้น จัดเต็มกว่าเดิมแน่นอน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถเก๋งเล็กในประเทศไทยเรานะครับ วันนี้เริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Toyota Yaris Ativ ก่อนนะครับ โกยอดขายเนี่ยไตรมาสแรกมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสอง คันนะฮะ ต้องบอกว่าโอ้โหยอดขายนี่นำชาวบ้านชาวช่องเขาไปไกลมากๆเลยนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้นะครับ Toyota Yaris Ativ เนี่ยมีข่าวคราวเป็นประเด็นนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้แฟนๆของทางด้านของรถเก๋งเล็กนะครับ เกิดความลังเลแน่นอนนะฮะ แล้วมันส่งผลให้ทางด้านของคู่แข่งนะครับ ในตลาดรถเก๋งเล็กเนี่ยต้องบอกว่าคึกคักขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะฮะ มีรุ่นที่จะเตรียมเปิดตัวใหม่นะฮะ ทางด้านของนิสสันนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ต้องบอกว่าเดือดสุดๆเลยนะครับ แล้ววันนี้จะพามาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของรถ อี วี นะฮะ ที่เข้ามาตลาดประเทศไทยเราแล้วนะครับ แล้วทำยอดขายแซงรถกลุ่มรถ Eco Car ไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ Neta V นะครับ แล้วก็ทางด้านของตัว เอ็ม จี สี่ นะฮะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูนะครับ สิบเอ็ด อันดับนะฮะ ว่ารถเก๋งเล็กเนี่ยรุ่นไหนขายที่เท่าไหร่เนี่ยไตรมาสแรกนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหยอดขายนี่ซัดกันมันจริงๆนะครับ เริ่มต้นจากที่อันดับ สิบเอ็ด นะครับ อันดับ สิบเอ็ด เป็นน้องใหม่เลยนะฮะ เอ็ม จี โฟร์ ตัวที่เป็น อี วี ตัว เอ็ม จี โฟร์ นะครับทำยอดขายไตรมาสแรกได้ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง คัน อ่ะต้องบอกว่าตัวยอดขายเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ แม้จะเปิดตัวมาได้ไม่นานนะฮะ เอ็ม จี โฟร์ หรือว่า เอ็ม จี สี่ นะครับ นี่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขับสบายๆเลยนะฮะ ไม่ต้องมีการเติมน้ำมันอีกเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ไม่แพงมากนะครับ แปดแสน กว่าบาท เก้าแสน นะฮะ ขนาดตัวเนี่ยพวกเราคุ้นเคยกับรถขนาดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ในประเทศไทยนี่ถือว่าได้รับความนิยมนะครับ ต้องรอดูหลังงานมอเตอร์โชว์นะครับ ว่าตัวยอดจองเนี่ยเข้ามาเยอะขนาดนี้จะเปลี่ยนเป็นยอดขายได้เยอะขนาดไหนนะครับ ทีนี้ขยับมาดูที่อันดับ สิบ นะฮะ อันดับ สิบ ก็คือ Attrage Mitsubishi Attrage นะครับ เป็น Eco Car แท้ๆเลยนะครับ รถเก๋งขนาดเล็ก สำหรับทางด้านของ Mitsubishi Attrage นะครับไตรมาสแรกเนี่ยโกยอดขายไปมากถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ คัน ก็ถือว่าเป็นยอดขายที่ทำได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Mitsubishi Attrage ถ้าใครสนใจนะครับก็ตอนนี้โปรโมชั่นค่อนข้างจะดีแบบดีมากๆนะครับสำหรับทางด้านของ Eco Car แท้ๆอย่างนี้นะครับแต่ Mitsu Eco Car เขาจะมีตัวแบบนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือทางด้านของ Mirage นะครับหน้าตาเหมือนกันนะครับแต่ว่าท้ายอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยชอบแบบไหนก็ซื้อได้เลยนะครับราคาไม่แพงทั้งคู่ ทีนี้ขยับมาดูที่อันดับเก้านะครับ อันดับเก้าก็คือ Mazda สอง ตัวที่เป็นซีดาน มาดูตัวที่เป็นซีดานก่อนนะครับ Mazda สองเนี่ยตัวซีดานทำยอดขายไตรมาสแรกได้อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ คันนะครับต้องบอกว่าทำยอดขายได้เยอะมากๆเลยนะครับแต่อีกตัวหนึ่งตัวที่เป็นแฮชแบ็กก็ทำยอดขายได้ดีพอสมควรนะครับอยู่ที่หกร้อยสี่สิบแปดคันคือรวมๆกันแล้วนะครับ Mazda สองเนี่ยทั้งสองตัวถังนะครับรวมๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คันนะครับต้องบอกว่าเห็นว่าเงียบๆอย่างนี้นะครับ Mazda สองก็ยังทำยอดขายได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับต้องรอดูว่าในอนาคตจะมีโปรโมชั่นหรือว่าอะไรมาให้พวกเราได้จับจองกันนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับขยับมาดูที่อันดับแปด อันดับแปดก็คือ Suzuki Swift Suzuki Swift นะฮะอยู่ที่อันดับแปดนะครับ ด้วยยอดขายไตรมาสแรกนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม คันนะครับ ทางด้านของ Suzuki Swift เนี่ยถือว่าเป็นเรือธงของทางด้านแบรนด์ Suzuki เลยนะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยหายห่วงเลยนะครับเท่สุดในค่ายอยู่แล้วนะครับอาจจะแตกต่างจาก Eco Car ตัวอื่นนะครับในยี่ห้ออื่นด้วยนะครับอันนี้โอ้โหนี่ถ้าได้ตกได้แต่งอย่างที่เห็นนี้นะครับถือว่าสวยแบบสวยมากๆนะครับสำหรับ Suzuki Swift ปัจจุบันโปรโมชั่นก็เยอะพอสมควรนะครับถ้าใครเป็นแฟน Eco Car นะครับ Swift ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับเจ็ด เอ็ม จี ไฟว์ เอ็ม จี ไฟว์ โกยยอดขายไตรมาสแรกนะฮะได้มากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คัน ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับในกลุ่มรถเก๋งเล็กนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยใกล้เคียงกันนะฮะการซิ่งก็เลยขออนุญาตเอามารวมกันนะครับวันนี้เราจะมารวมกันได้หลายแบบนะเปรียบเทียบทั้งราคานะครับทั้งขนาดรถทั้ง อี วี อะไรต่างๆเอามารวมกันเลยนะครับ เอ็ม จี ไฟว์ เนี่ยยอดขายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คันเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับต้องรอดูตัวที่เป็นตัวข้างหน้านะครับว่าจะปรับอะไรออกมาไหมนะครับอาจจะทำให้ยอดขายมากกว่านี้อย่างแน่นอน ทีนี้เรามาดูที่อันดับหกนะครับอันดับหกก็คือ Nissan Almera Nissan Almera ทำยอดขายไตรมาสแรกได้มากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คันเลยนะฮะโอ้โหต้องว่าทำยอดขายได้ดีมากๆเลยนะครับอัน Nissan Almera เนี่ยออกมาหลายปีแล้วนะครับตัวรูปหน้าตาแบบนี้นะฮะเร็วๆนี้นะฮะมีข่าวคราวจะปรับหน้าตาใหม่นะครับมีการปรับ minor change นะฮะเพิ่มออปชันมาเนี่ยโอ้โหตรงว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าเครื่องของ Nissan Almera เนี่ยถ้าเปรียบเทียบในตลาดนะครับเป็น Eco Car ที่มีเครื่องอ่าที่ทันสมัยอันดับต้นๆเลยนะครับเครื่อง หนึ่งพัน ซีซี แล้วก็ใส่เทอร์โบด้วยนะครับนี่ถ้าเพิ่มออปชันเพิ่มหน้าตาความเท่เข้าไปเนี่ยคาดว่าจะโกยยอดขายได้ไม่น้อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวจับตาดูเร็วๆนี้มีตัวใหม่ออกมาแน่นอนสำหรับ Almera นะครับ ทีนี้เรามาดูที่อันดับห้านะครับ อันดับห้าต้องบอกว่ายอดขายพุ่งปรี๊ดเลยนะครับ ก็คือทางด้านของแบรนด์ Toyota Toyota Yaris Hatchback Toyota Yaris Hatchback นะครับทำยอดขายไตรมาสแรกได้มากถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คันนะฮะ อ่ะโห นี่ต้องบอกว่ายอดขายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแบบมากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านของ Yaris อ่ะปัจจุบันตัว Yaris เขามีตัวเปิดใหม่ล่าสุดนะครับ มีการปรับนั่นปรับนี่นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าตัวรูปร่างหน้าตาเนี่ยถือว่าดูดีขึ้นนะครับ ยอดขายหลังจากงานมอเตอร์โชว์เนี่ยคาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านของตัว Yaris นะฮะ แต่ว่าตัว Yaris ตัวที่เป็นแฮชแบ็กนี้นะฮะ โอ้โห นี่การขับการขี่ยังถือว่าดีอยู่นะครับ ไม่ใช่ตัวที่เป็นประเด็นนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูถัดไปนะครับ ว่าตัวที่เป็นประเด็นเนี่ยคือตัวไหนนะครับ อ่ะทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับสี่นะฮะ ก็คือ Neta V นะครับ โอ้โห นี่พุ่งขึ้นมาเฉยเลยนะครับสำหรับรถ อี วี นะฮะ ทางด้านของ Neta V นะครับ ไตรมาสแรกมียอดขายมากถึง สองพันห้าร้อย กับอีก สอง คันนะครับ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ในตลาดประเทศไทยเรานะครับ แล้วเป็นน้องใหม่ชนิดว่าเทคโนโลยีก็ใหม่ด้วยนะฮะ ก็เป็นรถ อี วี ก็คือรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือไม่ต้องเติมน้ำมันอีกเลยนะครับตัวของราคานะครับ ราคาเนี่ยเปรียบเทียบกันได้แน่นอน เพราะว่า Neta V เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับตัวของขนาดรถนะฮะก็เปรียบเทียบกับรถ Eco Car ได้อย่างพอดีเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็น ตัวใหม่ที่อยู่ในตลาดบ้านเรานะครับ ที่ทำให้ตลาดบ้านเราค่อนข้างจะเดือดขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับสำหรับ Neta V ทีนี้มาดูที่อันดับสามนะครับ อันดับสามก็คือ Honda City ซีดาน Honda City โฉมซีดานนะครับทำยอดขายไตรมาสแรกได้มากถึง หกพันหกสิบเจ็ด คันนะฮะโอ้โหนี่ยอดขายกระโดดจาก สองพัน มาเป็น หกพัน เลยนะฮะ คืออันดับสามนี่ทิ้งห่างอันดับสี่มากพอสมควรเลยนะครับ อ่า Honda City เนี่ยเขาจะมีสองตัวถังนะครับก็คือตัวที่เป็นซีดานกับแฮชแบ็กนะครับตัวยอดขาย หกพัน กว่านี่คือตัวซีดานนะครับแต่ว่าตัวซีดานนี้ก็จะมีตัวที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยนะครับก็จะเป็นไฮบริดมานะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเครื่องน้ำมันนะครับเครื่องรถน้ำมันเนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งพัน ซีซี ใส่เทอร์โบนะฮะต้องบอกว่าเป็นรถที่แรงที่สุดใน segment Eco Car เลยนะครับ ทีนี้ขยับมาดูที่อันดับสองนะฮะอันดับสองก็ยังเป็น Honda City อยู่นะครับ Honda City โฉม Hatchback Honda City โฉม Hatchback ทำยอดขายไตรมาสแรกได้อยู่ที่ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันนะครับโอ้โหนี่ยอดขายระดับ หกพัน กว่าคันนะฮะ คือตัว Hatchback ก็คือตัว ห้า ประตูนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้จะมาทำตลาดแทน Honda Jazz นะครับที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับ Honda Jazz เนี่ยก็เป็นรถ ห้า ประตูเหมือนกันนี่แหละครับแต่ณปัจจุบันนะฮะ Honda City มาทำตลาดแทนนี่ก็ต้องบอกว่าทำยอดขายได้อย่างเยอะจริงๆนะครับอันนี้คือถ้ารวม Honda City สองตัวถังนะครับรวมกันนี้ก็อยู่ที่โอ้โหระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคันเข้าไปแล้วนะฮะต้องบอกว่าแรงไม่เลิกจริงๆสำหรับ Honda City ปีนี้นะครับสุดยอดจริงๆ อาทีเรามาดูที่อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งนี้ก็คือ Toyota Yaris ตัวที่เป็น Ativ นะฮะ Toyota Yaris Ativ เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าโกยยอดขายสนั่นเลยนะครับเนี่ยไตรมาสแรกนะฮะสามเดือนแรกของปีเท่านั้นนะครับยอดขายเข้าไปนู่นแล้วฮะ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสอง คันโอ้โหคุณพระนะฮะนี่แซงคนอื่นเข้าไปไกลมากๆเลยนะครับสำหรับไตรมาสแรกนะครับ Toyota Yaris Ativ นะฮะก็คือตัวที่เป็นตัวสี่ประตูซีดานนะครับสำหรับทางด้านของตัว Yaris นะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นข่าวคราวนะครับก็จะมีประเด็นต้องมาพูดคุยกันนะครับอาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยหายไปมั่งหรือว่าลังเลไปมั่งนะครับอันนี้ต้องรอดูนะฮะไตรมาสแรกเนี่ยโหทำยอดไว้ดีมากๆแต่เราต้องมารอดูในตัวที่เป็นไตรมาสถัดๆไปนะครับว่าทางด้านของ Toyota Yaris Ativ เนี่ยจะแผ่วไหมนะครับแต่ว่ารถดีจริงๆนะฮะการซิ่งไปลองขับนะครับอาจจะเป็นประเด็นนิดหน่อยๆนะครับแต่ว่าตัวรถจริงๆเนี่ยถือว่ายังเป็นรถที่ขับดีใช้ดีอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นทางด้านของตัวกลุ่มรถที่เป็นเก๋งเล็กนะครับต้องบอกว่าเดือดสุดๆเลยนะครับขอบคุณที่เป็นสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ